เขาเสร็จเขาไป
เออ
เขาถวายซ่องนั่นล่ะ
มื้อนี้มาถึงมาถึงแล้วมาถึงแล้วนะครับ เดินทางตาม มาฮอดอาสมฤาษีสามภพแล้ว เอ่องวดที่แล้วนี่ก็ถือว่า นะครับ งวดที่แล้วนี่ก็พี่น้อง หลายผู้หลายคนก็เล็งอยู่ว่าซั่นว่าโอ้ยอาจารย์สนชัยนี่ อันนั้นได้มาเนี่ยเป็นจังไดน้อเพิ่นว่า คืออาจารย์สนชัยฝันว่าให้เขาให้ไปเซ็นรับเงินอยู่บ้านเก่าบ้านเก่าน่ะบ้านเลขที่สิบสี่หมู่เก้ากับหมู่เจ็ด ปู่ฤาษีสามภพเพิ่นให้อันเจ็ดเจ็ดเก้า เพิ่นให้เจ็ดเจ็ดเก้า มื้อนี้เฮามานำหาตัวมื้อนี้ อืมเฮามานำหามานำหาตัวดีไปฝากพี่น้อง
เอาน้ำกินน้ำกิน
เอ้ย กินเย็นบ่ได้บ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
เอาขวดธรรมดา
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
กินเท่าไหร่แล้ว
เออ
กินบ่ได้แล้วเป็นหวัด
นี่ มาคุยกันจักหน่อยบัดทีนี้เฮา
นั่งรถนั่งรถบ่เป็นหยังครับ
อืม
นั่งรถ
เอาพี่ดีกว่า
นั่งเลยนั่งเลย
อืม ได้ยินข่าวว่าไปไสกับเมื่อวานเนี่ยเอาเว้าฟังเด้อ
อืม โอ้มื้อวานเขาให้ไป สวดที่เขา
อยู่ไสครับ
อยู่อหย่างทางโคกโพชัยเมื่อวานเนี่ยเพิ่นเขามาหับ
เป็นจังไดแหน่เมื่อวานไปทางโคกโพชัย
โอ้ไปทางโคกโพชัยก็ไป หม่องที่เขามันมีต้นไม้ต้นแจงใหญ่อยู่หั่นต้นหนึ่ง
เออ
เออไปก็เลย เชิญเขา มาคุยนำ อ่า
เอ่อเชิญไผเชิญไอ้นางไม้อยู่ต้นแจ้งใหญ่นั่นติ
เออ
มันไปหยังต้นแจ้งใหญ่มันไป มันไปเฮ็ดคนเจ้าของที่เขาบ่ให้สบายให้ป่วยซั่นติหรือจั่งใด่
เออ บ เขา
เขาเฮ็ดจังใดเขาเฮ็ดอยู่เขาไปไถเขาไป ขุดออกต้นหนึ่งเขาเลยป่วยต้นเสาไฟเลยล้มทับเขา มันมีสองต้นเขาขุดออกต้นหนึ่ง
อืม เป็นไดแหน่บัดนี้เชิญมาเป็นไดแหน่บัดทีนี้
เชิญมาก็เชิญเขาเจ้าของที่เขานั่นล่ะ
อืม
เชิญเขาก็คุยกันนั่นล่ะ คุยกันเออคันเขามาอยู่ก็ให้เขาอยู่นำแน่
หมายถึงว่าเชิญนางไม้ให้ไปเข้าเจ้าของที่เขาให้เว้า
เออเอิ้นมาถามเด้มันบ่เห็นโตมันเนาะ
ให้เจ้าของที่ เออให้ไปเข้าเจ้าของที่
เอิ้นมาคุยกัน เออ
ให้เจ้าของที่นี่เว้าเป็นแบบนางไม้เข้า
อืม
เจ้าของที่เขาก็เลยมาสื่อสารกับเรา
เออเออเออ ก็
มันเป็นใดบัดทีนี้
สื่อสารก็เลยว่าเออเขามาอยู่นี่ครับเขาห่างเขามี
อืม
ก็สิให้เขาเฮ็ดหม่องอยู่หม่องเซาให้ อืม เอาบ่ก็ถามมันเนาะ
อืม
มันก็ว่าเอาอยู่
อืม
อ่า ก็คุยกันไปหลายแนวอยู่ดอกก็ถามไปหลายแนวอยู่อยู่กันจักคน
อืม
มันก็บอกว่าอยู่สอง
เออ นางไม้อยู่สอง
เออเป็นผู้หญิง
อ่า
ถึงสองต้นละเฮี้ยงกันอยู่หั่น
เออเออเออ
ต้นหนึ่งเขาโค่นออก
เออ อืมเพิ่นอยู่หั่นบัดนี้ ก็เลยขอโศกขอไส้เขานั่นละ แต่มันจะสิแม่นบ่แม่นบ่รู้
เอาอยากห่างอยากมีเนาะอยากห่างอยากมีคันดีคันงามแล้วก็สิสร้างแปลงกันบ้านซองให้
อืม เออ แต่งวดก่อนเนี่ยมันก็ให้เขาเด้
เออ มันว่านะเจ้าของที่เขาว่าติ
เออ โอ้จังหวะที่เขาถือสามตัวห้าร้อยคูณห้าร้อยพุ่นเนาะ
เอางวดก่อนเนี่ย
เอองวดว่าหัน
เอานางไม้นี่ติบอก
เอออยู่ต้นไม้มันแล้ว
เอาเขาก็สิบ่ได้หลายเขาก็สิบ่ได้หลายเขาก็สิบ่พอเฮ็ดให้อยู่ติ
เขายังพ้นพ่อเขาที่
บ่ทันได้พอว่าติเขาเขาสิขออีกงวดนี้ละวันต่อไป
อืมเขาเขา
งวดที่แล้วให้เขาเนี่ยเขาบ่เสียวันเถาะ
อืม เออ
เออเขาก็เลยลองพ่อได้
แล้วเขาคนมีเงินเนาะ
เออ
เขาคนมีเงินเนี่ยอยู่ฐานะเขาก็ดีอยู่เขาไป
เออเออเออ
อืมเขาไปสร้างที่อยู่ทงอยู่ สวนอยู่นอกบ้าน
อืม
ไกลๆเป็นเขาจะไปย่อเลี้ยง หมูเลี้ยงหยังอยู่หันละเฮ็ดเฮียนเฮ็ดซ่าน
อืมอืมอืม
ก็เลยคุยกับเขาก็เลยขอมัน เอางวดนี้ให้เขาได้อีกดูท่านดอก เอาไปฟังดูก็อยากฟังนะมัน
อ่า ก็อยากฟังนำอืม
เป็นไรมาจังไดเว้ยอืม
เฮาบ่ได้ไปขู่เขาตัวบ่ได้ไปข่มเขาตัว
บ่ บ่บ่ได้คมแล้ว
ไปดี
ไปดิ
เออเออเออ
บ่ได้คมแล้ว ก็เลยบอก มึงก็ให้เขาเองนี่เป็นอย่างนะสนอก
เออ
สิให้อยู่พุ่นน่ะ
อืม
อ่าความหมายของมันก็ลักษณะสิให้อยู่มันพยักหน้าเนาะ
มันว่างวดที่แล้วเนี่ยมันให้สามตัวแล้วเขาก็ได้อยู่ว่าติ
เขาได้เขาได้
เออบัดนี้
เจ้าของที่เขาได้
เจ้าของที่เขาได้เลยวันต่อไป
อ่า
อันไปบอกเจ้าของที่เนี่ยเขาบอกเป็นโตเลยติจังได
เขาเห็นในต้นไม้
เขาเห็นในต้นไม้ของนางไม้ติ
เออ
อ่าเป็นห้าเจ็ดเก้าติ
ฮะไม่หาแค่เก่าหรือกัน เจ็ด
ห้าเจ็ดเก้าตัว
เออเออหาเจ็ดเก่าเออ
เลขมันออกเจ็ดเก้าแหม เออ
มันมันมันถือสามตัวแล้วมันรอดฟัง
เอองวดนี้เดี๋ยวบัดนี้มันบางได้บัดนี้
บัดนี้
มันเว้า
วางหันมันซื้อผ่านเจ็ดสีไปผูกให้แล้วละกับพวงมาลัย
เออ
บัดนี้มันคือจะได้บนจังเอาไปมันมาหาย่าแม่ผ้าละ
อืม
มาหาย่าแม่ผ้าแม่ย่าแม่ผ้ามาผ้ามาหา
อืม
ก็เลยเชิญไปทีไปเบิ่งให้แน่พะนะ
อืม
เบิ่งกูก็บ่หูแล้วคันบ่เอิ้นเขามาถามนะเนาะ
เออ
อ่าอ่า ก็เลยเอิ้นเขาก็เลยมาประทับร่างละ
เออประทับของเจ้าของที่
เออเจ้าของที
เออ
อ่าก็เลยคุยกัน ก็เลยขอเขาละ ขอที่แรกมันก็บ่อยากบอกดอก ก็เลยถามบ้านเลขที่เท่าไหร่นี่ต้นไม้นี่ท่านบอกว่า
เออ
อ่าบ้านเลขที่เท่าไหร่ มันก็เลยบอกบ้านเลขที่
สองสองสี่
สองสองสี่
บ้านเลขที่มันน่ะ
เออ
เอามันบ่มันมันบอกเป็นปริศนาเป็นเลขติ
เออนั่นละ
เอาคือไปถามบ้านบ้านเลขที่มันยังสั่นคือบ่ถามเอาโตตรงๆคือยังงวดบ่หันโลด
ก็ถามว่าแบบ อันมันเป็นสันมันเคยเห็นแบบนั้น
โอ้
อ่างวดนั้นก็ถามมาสิตอนไม่ใหญ่เลยงวดเกตศูนย์นั่น
อืม
เราก็บอกตรงๆบริกรรมจากตัวเลยแหละ
โอ้
ว่าก็ได้
ถามบ้านเลขที่อย่างเดียว
ถามบ้านเลขที่บ้านเลขที่
เออ
อันมึงเท่าไหร่จังหวะ
อืม
มันก็เลยบอก บอกบัดนี้ก็มีคนมาถามเลยไงถามมาจากไหนข้างล่างก็ยังไหนบุ
อืม
<laughs> สองตัวตัวไหนบัด
เออ
มันก็บอกมันก็สี่ไม่ใช่ต้นไม้ อืม
เออ
มันสี่ไปใส่ต้นไม้ก็ไม่ผู้เห็นดอกนั่งกันโดนเติบไปใหญ่หนึ่งนั่งอยู่นั่นป๊าดเลขมางามจังวะเลขหยังเลยซะเนาะ
เออ
เบิ่ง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 อยู่ในต้นไม้น่ะมอง
อืม
มองเพิ่นสี่เห็นเพิ่น
อืม
เออเขาเห็นเจ็ดสี่
เออ
อืมก็เลยพากันว่าเจ็ดสี่ นั่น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 คือไปหาเขาที่จริงบ่ฮู้หรอกว่าสิไปขอเรื่องเลขเรื่องหยังเขาก็บ่ได้ขอดอก
อืม
เพราะเอิ้นมันมาได้ก็เลยถาม
อืม
ซื้อสบายเงินกับสบายทอง
อืมสบายเงินกับสบายทอง
อืม
มาเขาก็ห่าวอีกอีกอักพุ่นละอืม
ต้นไม้นี่ใหญ่บ่ใหญ่เฮากอดหุ่มบ่หรือจังได
ต้นแจ้งให้เตะไว้ซ้ำทีเด้
เออ
แต่ว่าเขาไถออกต้นหนึ่ง
ต้นแจ้ง ต้นหนึ่งมันน่ะเขาเอาออกบัดนี้เขามาฝังใส่กันอีกแล้วล่ะ
เขามาฝังไว้เพราะว่า
อืม
ฝังปลูกเฮี้ยงกันแล้ว อืม
เขาเครียด
อันนี้นี่คืออันนี้คือนางไม้วันต่อ
เขามาเขาเครียด
นั่งใหม่ อืมไปเมื่อวาน
อยู่อำเภอโคกโพชัยที่เขาถือห้าเจ็ดเก้า
เออห้าเจ็ดเก้า
บัดนี้ข้างล่างเขาก็เลยบอกว่าสองตัวให้เบิ่งเอาอยู่นู่น
สองตัวมันสี่ไม่ใช่ต้นไม้ของมันอยู่
บัดนี้ผู้ใดเป็นผู้เห็นบัดนี้ยายใด
มันย้ายซุมมานั่งเบิ่งน้ำกันนั่นล่ะ
เออ
โดนเติบแล้วจังเห็นที่แรกก็บ่มีใครเห็นดอก
น้องเขานั่นแหละ
เราซี้เบิ่งมันเป็นโตเห็นใจเห็นนี่ติเรื่องไหน
เพิ่นก็ว่าเจ็ดสี่แต่ซุมนั่งอยู่กันเพิ่นก็ว่าเจ็ดสี่หมด
เอาคือบ่เอิ้นแหน่เมื่อวานนี่ก็คือบ่เอิ้นว่าให้ไปทายไปหยังไง
โอ้ยมัวเนี่ยว่าคน
เอิ้นไปนำแหน่ก็บ่ไปเนาะ
หลายเลย
เขามาหับด่วนๆเขาสิหับองค์แม่
เขามาหับเขารถเก๋ง
ติ
ไปองค์แม่ก็เลยว่า
มาหับเมื่อวาน เขาก็บ่ฮู้ว่าสิได้ไปเขาเขาก็นอนอยู่อาสม
เขามาหับด่วนๆเขาให้องค์แม่ไปเฮ็ด
เออ
อืม
ให้
ก็บอกว่าให้มีเรื่องด่วนให้ไปรัดกันอยู่พุ่นเด้อก็บ่ว่าแหน่
อืม ได้ยินแต่ย่าแม่เราไป
เออ
ก็เลยว่าโอ้ยไปเอาปูมานำกันซั่นน่ะ
ไปเชิญเจ้าที่ให้เขาเนี่ยพุ่นเบิ่งที่เขาเนี่ยพุ่น
เออเออ
ก็เลยไป
อืม
เขาสิให้ไปเบิ่งให้ซื่อๆเขาสิให้ไปซื้อให้ซื่อๆว่า
ไปซื้อให้ซื้อบ่ได้แล้วก็บ่เอิ้นลงคนนั่นหรอก
เออ
<laughs>
ว่าข้างหนึ่งก็จะว่าสามหาเด้
ฮะ
อยู่ข้างทางหางก็จะว่าสาม
แปดสามห้า
เด้ แต่ตามมาบ่ยาย
แม่นมันเป็นสงสัย
เอา
อันนั้นนี่ซุ่มเพิ่นเห็นในต้นไม้
ก็บ่ได้ที่ต้นไม้
เออซุ่มเพิ่นเห็นในต้นไม้
แต่ว่ามันชัดเจนคือเจ็ดสี่
อืมตัวตัวตัวชัดกว่าหมู่ที่เขาออกเสียงเขาว่ามันตัวใหญ่
เจ็ดสี่นี่เห็นนำกันเบิดตัวเดียวกันเห็น
แต่ว่าตัวชัดที่สุดนี่คือจังเจ็ดสี่
อืม
เจ็ดสี่ก็เขาบอกว่าเลยที่สองสอง
บ้านเลขที่สองสองสี่บ้านเลขที่เขา
นั่นละ เออนั่นละเลขละ
มีอยู่สองต้นน่ะนะ
เอ่อ
เลขละบ้านเลขที่
งวดที่แล้วเจ้าของเขาก็เห็นอยู่ต้นไม้เนาะ
เอองวดที่แรกก็เห็นต้นไม้
เออก็คือยังเห็นเจ็ดสี่ เอองวดงวดที่แล้วนั่นเขาเห็นอยู่ต้นไม้ก็คือยังเขา
เออห้าเจ็ดเก้าน่ะ
เออห้าเจ็ดเก้าก็คือยังเขาเห็นอยู่เจ็ดสี่เนี่ยเขาบอกให้เบิ่งอยู่ต้นไม้คนก็ไปเห็นอยู่ต้นไม้เนาะ
อืม อืม เออตอนมันเขาเขาเขาเจ้าของหน้าเขาน่ะ
อืม
มันได้สี่ เบิ่งเหงาเบิ่งเหงามันก็บอกเบิ่งเบิ่งไว้ก็บ่เห็นแล้วเนาะมันต้นไม้เนาะ
เออ
ที่แรกก็บ่ตั้งใจว่าสิไป
เออ
อืม
ถามเลขดอกเขามุ่นไปให้เบิ่งให้
อืม
นี่นี่นี่คือนี่คือ
ซื่อๆ ไปหับ
การไปเมื่อวาน
อืมเขา
ให้ว่าไป ให้ว่าไป ไปตามคำที่เจ้าของที่เขามาเชิญนั่นต่อไป
เออ
หับไปเลยเขารถเขาหับ
เออเขาเขาเขามาหาไปเลยเฮาก็บ่ได้ตั้ง
เอาเอารถมาหับ อืม บ่บ่ฮู้
ตั้งใจว่าจะไปถามเอาตัวดี แต่ว่าเจ้าของที่นั่น
บ่บ่คุยไปคุยมากเลย
เออแต่
เออมันได้อันนี้ก็ถามมันก็
แต่ว่าเจ้าของที่กันเขาได้งวดที่แล้วน่ะเขาได้ห้าเจ็ดเก้าอยู่แล้วเนาะ
เออเขาบอกให้ฟัง
เออเขาบอกให้ฟังบัดนี้เขาก็เลยมาหาไปให้ไป
เขาก็ซื้ออยู่ฮะเออ
งวดแรกงวดแรกอันนี้
เออเขาเขาเพิ่งได้งวดแรก
งวดที่สอง
โอ้โหเขาได้วันนี้มันดังขึ้นเลยบ่ทีมันที่มันปรับไม่งามแม่นว่า
ทีมันเป็นไดทีมันปลามันเป็นต้นไม้หลายวะหรือที
มันปรับไม่งามมันดินมาถมมันสิปลูก
มันมีพญานาคเที่ยวพร้อมอยู่ใต้ถ้ำผาแดงถ้ำภูผาแดง
หยังไปอยู่ทงอยู่ทานนะ แล้วเขามีเงินเนาะ
โอ้อยู่ฟังฟังอันหินทั้งถ้ำภูผาแดงอันติ
อยู่บ้านแจ้งข้อน้อย
โอ้บ้านแกงคอน้อย
ผาแดง
อันนี้ก็อันนี้คือหมายถึงหมายถึงว่าเฮาไป
ไปหมู่บ้านนี้
เอาเลข
อืม
บ่แม่นของภูมิเฮาเด้ของเขา
อืม
อืม อันนี้คือภูมิเขาที่เขาเคยได้
อืม
ห้าเจ็ดเก้าเนาะ
อืม
แต่ว่างวดนี้เขาเห็นคักวันต่อไปอันเลขเจ็ดสี่เห็นนำกันเมิดวันต่อ
น้ำกันเบิดตัวใหญ่เติบถ่ายฮอดรูปไว้
อืม ครับ อืม
เตี้ย
แม่ที่ไทยนี่บ่ได้ไทยของเขาดอก
ถ่ายรูปไว้อยู่ส่งข่อยพ่อเบิ่งก็ได้
เอาส่งมาเบิ่งเอามาเบิ่งกันนะมาให้เบิ่งแหน่
ถ่ายรูปไว้เห็นเป็นโตโกโลอยู่
อ่า
อันนี้เขาว่ากันเขาว่ากันก็นั่งอยู่นำเขาละ
อืมอันนี้คืออันนี้คืออันนี้คือเลขนางไม้นะครับคุณผู้ชมครับ
อืมนั่ง
อ่าเลขนางไม้ที่ปู่ฤาษีสามภพเพิ่นไปเมื่อวานเนี่ยเพิ่นไปเชิญ
นี่
นี่
โตเลย
เอา
เจ็ดสี่ป่ะ
เป็นตัวอันใดอยู่หม่องใดมาเสียเบิ่งได้บัดที่นี่
นี่เจ็ดสี่นี่
โอ้อันนี้เลขเจ็ด
นี่เจ็ดสี่เป็นโตเลย เห็นน้ำกัน
อ๋อ
ว่าไปน้ำไม่แล้ว
เจ็ดสี่ติ
แม่น
อ๋อนี่นี่เจ็ดสี่นี่พี่น้อง
โตเลย
นะครับท่านผู้ชมเห็นบ่นี่เห็นบ่ เห็นบ่นี่
จะไม่เห็นในกล่อง
นะนี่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 คือเจ็ดนี่นี่คือสี่นี่เห็นแล้วนี่ นะนะครับ
อยู่ในต้นแจ้งอยู่ในต้น
งวดงวดที่แล้วนี่ก็เขาเจ้าก็เบิ่งแบบนี้ล่ะงวดที่แล้วเขาเจ้าก็เบิ่งแบบนี้ล่ะ นะครับอันที่หาเจ็ดเก้าเขาเจ้าก็เบิ่งแบบนี้ได้สามตัวงวดนี้เขาเจ้าสี่ไปใส่นี่อยู่ต้นไม้นั่นแหละเขาเขียนกันสิแม่นเขาเขียนให้เบิ่งตัวเนาะ เออเอาอันนี้เขาก็อันนี้เขาเห็นแล้วนะครับอันนี้ก็คืออ่าเลขนางไม้นะครับที่เพิ่นเคยให้ หา
มันตรงกับเลขพูด
เลขเลขนางไม้ที่เพิ่นเคยให้หาเจ็ดสี่นะครับพี่น้อง
ตรง
อ่าพวกยายก็ไปนำกัน
สองสี่คันเป็นเลข
เมื่อวานนี้ยายก็ไปเห็นบ่ยาย
จ้า
เออ เมื่อวานยายก็ไป
อ่ะ
เออเมื่อวานนี้ยายก็ไป
เท่านั้นแหละ นี่ฤาษี
แต่เบิ่ง เลขเลขปู่ฤาษี
อันอันอันนี้ปู่บ่ได้เกี่ยวกับเรียกเขาเลยปู่แต่งแต่โดนแล้วแต่
เออนั่นล่ะ บัดนี้นี่
ต้องงวดปู่ ปู่เลยเอาผ้าไปหน้าคอ
เออ อันนี้ก็คืออันนี้คือเลขนางไม้เนาะนะครับอันนี้ก็ฝากไว้กับท่านผู้ชมนะครับ
ของปูเห็นไว้ตรง
บัดนี้ สิพาไปเบิ่ง สิพาไปเบิ่งอันเลขปู่ ฤาษีสามภพนะครับบัดนี้ก็ สิสิเป็นตัวใดนั่นตัวที่เคยให้เจ็ดเจ็ดเก้า สิเป็นตัวใดนั่นนะครับ ติดตามคลิปต่อไปอันนี้เมื่อกี้นี่คลิปของเลขนางไม้ที่เพิ่นให้ ห้าเจ็ดเก้า นะครับอยู่อำเภอโคกโพชัย อ่าเจ้าของที่เพิ่นเพิ่นถือเพิ่นก็เลยมาเชิญ อ่าปู่ฤาษีสามภพไปนะครับบัดนี้เดี๋ยวสิพาติดตามเบิ่งเลข ปู่ฤาษีสามภพบัดนี้สิมี อ่าเรื่องราวเป็นจังไดนั่นพี่น้องติดตามได้กดไลค์กดแชร์กดติดตามแชร์ไปให้กันหลายๆเด้อครับเด้อแชร์ไปให้กันหลายๆ เอ่อแชร์เข้ากลุ่มเข้าไปหลายๆเด้อเพราะว่าเฮาสิได้ เฮาสิได้อ่าซอยปู่ฤาษีซื้อ ทรายซื้อหินซื้อปูนมาเฮ็ดอาสม เอ่อเดี๋ยวอาสมก็ยังบ่ทันแล้วเดี๋ยวสิให้เพิ่นพาไปเบิ่งว่าอาสมเพิ่นอยู่แบบใด นะครับอันนี้เฮาก็ อ่าฝากให้ ได้ได้ซอยกันติดตามนะครับซอยกันติดตามเด้อ นะครับสำหรับทุกท่านทุกคนที่เบิ่งช่องตามห้อยอารยธรรมนะครับเฮาก็มี เอ่อสิ่งดีๆหลายสิ่งหลายอย่างนะครับที่จะนำพาพี่น้องกินเที่ยวทำบุญ นะครับความบันเทิง พาเทศเสียงหมอลำเก่า อยู่ในนี่หมดผู้ใดกดเบิ่งช่องนี้ผู้ใดกดติดตามช่องนี้แล้วพี่น้องมีแต่ความบันเทิงแล้วก็ได้ทั้งโศกทั้งลาภพร้อมนะครับเอาเดี๋ยวช่วงต่อไปนะครับ ตามไปดูเลขปู่ฤาษีสามภพสิเป็นตัวใดนั่นเดี๋ยว นะครับพี่น้องกดติดตามไว้นะครับ